สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIBgamer นะครับและวันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox นั่นเองครับและ mod นี้ครับก็เป็น mod ของ FC Sprunki อีกแล้วนะแต่ mod นี้ไม่ใช่ Sprunki เว้ย จะมาบอกว่าอะไรก็ Sprunki Sprunki เอาละ mod นี้ชื่อว่า PRUNI ครับ <laughs> PRUNI จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่า PRUNI มันเป็น Sprunki หรือ Sprunki เป็น PRUNI ไปดูกันครับ โอเค โอเค และจะบอกว่านี่ก็คือ mod ทำลายปราสาทอีกแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นภาคที่3ที่4แล้วเนี่ยสำหรับการทำลายปราสาทยังมีอีกนะแต่เราจะเริ่มทำลายปราสาทไปช้าๆครับ mod ที่1 mod ที่2เราทำลายปราสาทไปแล้วเรามาเจอ mod ที่3ดูครับว่ามันจะทำลายปราสาทเราได้แค่ไหน เริ่มจากตัวแรก โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอเค ไม่มีคำอธิบาย ไป บีดตัวที่2เป็ดเป็ดกาบกาบ ย่อ ย่อ สายย่อย่อย่อ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอเป็ดตัวนี้ออกอันนี้มันอะไรวะ debug mode เอาตดไอ้ห่านี่มันหลอกกันนี่หว่า บีตัวที่3มา ครับ เอาโดนทุบเฉย เป็นเสียงตีแฉทุบแฉนะ แบนไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> สงสารน้องอ่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหทุบสะแบนเนี่ย ตัวที่4อุ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยฟันบอด อ้าวฟันบอดฉันเสียสติไปแล้ว โดน AI ควบคุมนะครับ เอาวะ ฟันบอด เกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย โอ้โห เอาตัวสุดท้ายของบีดเป็น เหมือนฟอสซิลหัวกะโหลกอะไรสักอย่าง โอ้โห เสียงมันเพี้ยนพอๆกับฟันบอดฮะ หัวกะโหลกแกว่งไปแกว่งมาโอเคเราลองฟังบีดทั้ง5ตัวดูครับว่าจะได้เรื่องไหมเนี่ย มา โอเค โอ้ย เฮ้ยได้อยู่เว้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ย่อย่อย่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อะไรของมันมาเนี่ย โอเคโอ้ยโอ้ยย่อย่อเอาต่อไปครับเอฟเฟกต์ครับไล่ไปทีละตัวเลยนะฮะ น้องแมวขาวปะเนี่ยเวนด้าปะเนี่ยเอา คืออะไร เอา <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ย เอา โอ้ตัวถัดไปครับ โอ้ย ร้องไห้ เฮ้ย มอดนี้แอนิเมชันดีนะ โยกไปโยกมา อ่ะ โอเคต่อไปพิซซ่าทาวเวอร์ เอา ฟอนเฉย <laughs> อะไรอยู่วะเนี่ยโอ้ เอา หัวฟ้า ฮึบ เฮ้ย เอานึกว่าจะดี เฮ้ยชอบว่ะเสียงนี้ ทีเดียว โอเค อะ หนูแฮมสเตอร์วะเนี่ย เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยตัวนี้ดูดีว่ะ อ่ะเอาเสียงมาบิดนิดนึงฮะ โอ้โหและเรามาดู เอฟเฟกต์พร้อมๆกันไป ปั่นประสาทแค่ไหนวะ เออได้อยู่ได้อยู่ เอาละ หวังว่าสมองของน้องๆน่าจะยังรับได้กันอยู่นะฮะ <laughs> อะไรอยู่เนี่ยโอเค ถัดไปครับเมโลดี้ตัวที่หนึ่งไป
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
อ้าวเฮ้ยได้อยู่เว้ยแดนสวยด้วย <laughs> เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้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  โอ้ นอกจากจะไม่ได้สาระแล้วยังปวดหัวอีกเอ้าตัวถัดไป เมโลดี้ตัวที่สอง อ้าว Purple ของเรา <laughs> อะไรวะ น้องๆดูตามันดิ และคีย์มันเพี้ยนไปหมดเลยว่ะ โอ้ยตัวตาถลนออกมาน้องๆโอ้โหจะหล่อนไปไหนวะเนี่ย โอ้ย ถัดไปน้องๆจะรอดไหมเนี่ย เออ <laughs> เออตัวนี้ชอบว่ะ เฮ้ยเสียงได้เสียงได้ วันนี้น่าจะหาอันดับต้นๆนะเนี่ยอ่ะตัวที่สี่ครับเมโลดี้
ใจ ตัวเอง
โอ้โหดูหน้า อะไรอยู่เนี่ย คิดได้เนาะ เฮ้ยแต่เท่ว่ะ เฮ้ยพี่จิ๊บชอบนะ เอาละตัวสุดท้ายของเมโลดี้นะครับเรโทรด้วยนะ เอาเป็น8บิตว่ะ โอเคเขาทำเป็นเสียง8บิตนะ ตัวละครก็เป็น8บิตด้วยครับฟังพร้อมๆกัน เมโลดี้ทุกตัว มาจะเป็นยังไง รู้เรื่องไหมน้องๆชอบไอ้นี่ว่ะ โอ้โห บอกเลยนะครับน้องๆใส่หูฟังอ่ะ ดีที่สุดแล้วนะครับ headphone จัดไปฮะ <laughs> โคตรปั่นโอ้ เอาละโอเคเรารีบไปก่อนที่สมองเราจะถูกทำลายนะครับและอันสุดท้ายแล้ว voice ครับไป อ้าว เอ้ย ไปเรื่อยแล้ว <laughs> เท่ดีว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มิสเตอร์ฟันไทม์เราโอเค ตัวถัดไปแวบ เฮ้ย น้องเปลี่ยนไป เฮ้ย เฮ้ยได้ เหงือกแดงเชียว โอเคถัดไปฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรพีระมิด โอ้ ฮะ อะไร อะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาละ ผู้อยู่รอดชีเว่นของเราครับอยู่มาตลอด อ้าวก็ยังอยู่นะ เขาก็คือบาทหลวงนะครับ ซึ่งก็ยังร้องเสียงเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลา อ่ะเดี๋ยวเราดู voice พร้อมๆกันนะก่อนที่จะไป Scary Mode เนี่ยเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะ อ่ะดูนี้มันจะเข้าไหมวะ เฮ้ยได้อยู่ ได้ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เสียงเหมือนเด็กร้อง <laughs> เฮ้ยโอ้ปวดหัว โอเคครับและตรงนี้เขาเขียนไว้แล้วนะ Scary Mode นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่า Scary Mode จะหลอนหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรวะ ก็ช่วย เอ้า ไอ้บ้าหลอกกันเฉย <laughs> เอ้า จบอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ mix เลย ไอ้เวรเนอะ
A few moments later.
โอเค แล้วข้าต้องกลับมาเริ่มใหม่ ไอ้บ้าเฮ้ยมันหลอกกันนะ ไม่มีบ้าบออะไรเลยนะ เอาละยังไม่ได้ mix ให้น้องๆดูเลยและ พี่จิ๊บจะ mix ให้น้องๆดูก่อนนะครับ เพื่อจะให้เซลล์สมองเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะน้องๆขอตดก่อนหนึ่งที โอเค เดี๋ยวจะ mix เริ่มจาก beat นะ โอ้โห mod แบบนี้มันจะ mix ยังไงวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย โย อ่ะ โอเค เฮ้ย beat มันได้อยู่อ่ะ ออก ไอ้นี่บังออก นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะ ไอ mix ได้ก็เซียนมากนะครับ มาเมโลเอ้ย เอฟเฟก จะ mix ยังไงให้เป็นเพลงก่อน mix ยังไงก่อนวะ เดี๋ยว ขอให้เป็นเมโลดี้หน่อยเถอะวะ โอเค อ่ะ ขอเมโลดี้หน่อย อาจจะเป็นเมโลดี้ที่ฟังได้ เกือบจะดี มา เกือบดีว่ะ <laughs> โอเคครับ พี่ชิปก็ mix ออกมาประมาณนี้นะครับ น้องๆอย่าไปซีเรียสนะครับ กับการ mix ครั้งนี้นะ เพราะว่าไม่รู้จะทำให้เป็นเพลงดีๆยังไงวะ มันคือ mod ปั่น mod ฮานะครับ mod เสียสตินะ ซึ่งน้องๆดูแล้วนะครับ สมองน้องๆจะโล่งขึ้นเพราะว่าเซลล์สมองตายไปเยอะพอสมควรเลยนะ โชคดีนะที่ช่วงนี้มันปิดเทอมนะครับ ถ้าไม่งั้นน้องๆอาจจะเรียนหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะ เอาละคลิปนี้นะครับ หลังจากที่พี่ชิปเอาสมองของน้องมาปั่นในเครื่องปั่นแล้วนะครับ ก็ขอให้ไปทำสมาธินะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจเล่าเรียนนะ ไม่ต้องกลับมาดูอีกนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะสำหรับไอ้มอดแบบนี้นะครับ จะมีไหมดูอีกไหมวะ นอกจากสมองจะเสื่อมแล้วยังจะทำให้ปัญญาอ่อนเพิ่มขึ้นอีกนะ โอเค คลิปนี้ต้องลาไปก่อนเลยครับ กับพูนี่นะอะไรวะFC สปูลี่นะครับ เอาละไปแล้ว ก่อนที่จะสมองระเบิดไปกว่านี้ ไปเลยครับ สวัสดีครับ